เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันหนูก็แชร์โพสต์ที่เราโพสต์ทุกวันเนี่ยเข้ากลุ่มพวกซื้อขายปั๊มวาล์วอุตสาหกรรมเข้ากลุ่ม
แล้วกลุ่ม เหรอ
เทคนิคช่างกลช่างอะไรหนูก็แชร์หมดอะค่ะ ก็คือแชร์ไป
feedback กลับมา
ไม่ค่อยมีค่ะตามกลุ่มพวกนี้ส่วนใหญ่มันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าใช้งานจริงอะค่ะ อย่างพวก
ใช่ใช่ถ้าเราเอาใช้งานจริงก็คือ ขึ้นเลย วาล์ว เนี่ย industrial วาล์ว industrial ก็คือวาล์วที่อยู่ในโรงงานวาล์วอุตสาหกรรม นะคือวาล์วอุตสาหกรรมโดยตรงเลยก็เกี่ยวกับวาล์วอุตสาหกรรมถามตอบอยู่ในนั้นเสร็จสรรพเรียบร้อยเหมือนพระเครื่องว่ามีแนะนำการดู ตำหนิอยู่ข้างในนั้น พร้อมไปกับการขายใครมีอะไรโพสต์ขายได้นะครับใครมีอะไรนะมาโพสต์ได้เราไม่ปิดกั้นไอไม่ได้ขายคนเดียวหรือ มีอะไรแล้วเราก็แทรกเข้าไป พี่บอกอีกนะ ไอการลงราคาเนี่ยเดี๋ยวจะเลิกครับ ลงเนี่ยมันลงไม่นั่นหรอกไอ้ ลงใน Lazada อะไรจริงก็มีเท็จก็มีเข้าใจป่ะหรือพอลงไปในเซ็ตเห็นไหมมีเพชรเกตเนี่ยแม่ง ขายตัวหนึ่ง149 บาท2 นิ้วครึ่งสแตนเลสออกล่างพอส่งของมาจริงๆไม่ใช่ เป็นเหล็ก เป็นเหล็กแต่เป็นเหล็กทุบคมเขาสั่งอีกอย่างได้อีกอย่างมันด่าพ่อล่อแม่กันทั้งนั้น
ใช่มันไม่ตก
เนี่ยมันไม่ตรงกับของจริง ใช่ไหมมันไม่ตรงกับของจริงเพราะนั้นเนี่ย ไอ้การลงราคาไม่ตรงกับของจริงเนี่ย ไอ้อย่างนี้เราไม่ทำอยู่แล้วแต่นี้การลงราคาจริงแม่งเป็นดาบสองคม คมที่หนึ่ง คู่แข่ง คมที่สอง ลูกน้อง เข้าใจป่ะ ลูกน้องหมายถึง จะใครก็ได้หรือจะอะไรก็ได้จะต่างประเทศก็ได้เฮ้ยแม่งลูกพี่ขายตัวเท่านี้กูบอกราคาแม่งแพงๆเข้าใจป่ะ เหมือนที่มีปัญหา เข้าใจป่ะ อ่ะ ซื้อมาอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหลูกพี่ขายตัวต้อง 8,000 กว่า ฮะ แม่งซื้อ 2,000 เองเนี่ย กูบอกเขา 4,000 นะวะ ก็ มันดาบมันไม่ได้ดาบสองคมมาดาบสี่คมห้าคมเลย เข้าใจอ่ะ อันนี้ นะ ลงไปปุ๊บเนี่ย คือให้หยุดตอนนี้อาจจะให้หยุดแล้วให้อยู่เข้าเป็นลบซะ นะมันไม่มีผลดีเลย นะการออกราคาอย่างนี้ออกอย่างนี้ช่วยออก
คือหมายถึงโปรโมชั่นเหรอคะ
โปรโมชั่นอ่ะ
ลบอัลบั้มโปรโมชั่นทิ้งเนาะ
โปรโมชั่นทิ้งแล้วจะปรึกษาอยู่ว่าหรือจะทำอย่างนี้ทำแบบไม่นั่นอย่างเงี้ย solenoid valve อย่างเงี้ย ตัวหนึ่ง 180 บาทเนี้ย UW อย่างเงี้ยมันซื้อจริงๆไม่ใช่หรอก คือลงราคาหลอกต่ำๆเราจะทำเนี่ย ตรงเนี้ยดีไหม ไอ้พวกลงหลอกก็มีนะ ลงหลอกมันไม่ใช่เสียชื่อมันลงหลอกไว้ทำไมกำลังคิดอยู่ว่าแต่เอาขึ้นมาดู จริงก็มีลงเวอร์ก็มีเว้ย ลงหลอกก็มี ลงเวอร์ก็มีเคยเห็นแบบบ้านหลังไปเลยโหเฮียแม่ง10,000 เดียว บ้านน็อกดอ
เพื่อให้คนเข้าไปดู
เคยป่ะ เคยป่ะ เพื่อที่ให้กดเข้าไปดู
แต่บางทีมันมียอดไลค์ใช่ป่ะ
ฮะ
ยอดไลค์ยอดดู
เอายอดไลค์
ยอดไลค์ยอดดู
ไม่รู้ มันทำเพื่ออะไรเดี๋ยวก่อนมันทำเพื่ออะไรลองถามเลยมันทำอย่างเงี้ยเพื่ออะไร
ถ้า เพื่อดูดลูกค้าไงคะ
เพื่อดูดลูกค้า
เพราะว่าพออ่านเหมือนอันอย่างที่พี่ชัยวัฒน์จะทำอ่ะมันก็ว่าถูกดีก็โทรมาแต่พอเขาเห็นราคาจริงเขาอาจจะไม่ซื้อก็ได้
เฮ้ย ตกใจ ใช
ตรงเนี้ยพี่ชัยวัฒน์ก็จะเหนื่อยเพิ่มตรงที่ว่าอาจจะได้คุยราคาต่อรองตรงนี้เยอะขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นราคาที่เราลงขายปัจจุบันถ้าเราลงไปเลย
่ อันนี้ตอนนี้เราลงเนี่ย
ก็อาจจะกว่า
ถามว่ามันเป็นราคาที่เราสามารถลดได้ไหมเราก็สามารถลดได้แต่มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งหนึ่งอยู่อย่าลืมนะว่ามันเป็นจุดให้คู่แข่งมอง ได้เข้าใจป่ะ
ใช่ค่ะเข้าใจ
หนึ่งทำให้คู่แข่งการตลาดปุ๊บมันรู้แล้วว่าเราขายอยู่เรทนี้เรทนี้เรทนี้และอย่างที่ไอบอกอ่ะที่เขามาติดต่อ ต้องมาสแกนแต่วันนี้ไอก็มีตอบไปแล้วเพราะว่าอยู่ระยองอะไรเงี้ยเราก็ดูว่ามันตอบว่า ก็พยายามทำให้มันยากเข้าไว้ ถ้าเป็นร้านค้าเนี่ยไอไม่อยากดิวเลยเพราะอะไรวะ เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนสมัยก่อนตอนนี้มันสั่งซื้อกันง่าย เข้าใจอ่ะมันอยู่ที่ว่ามันอาจจะมาเช็คกลิ่นเราก็ได้ราคาเท่าไหร่แต่เราอ่านเราให้ราคาไปเนี่ยไม่ใช่จริงหรอก นะก็คือเล่นเพราะไอ จะมองออกว่าเป็นยังไง ซื้อจริงไหมหรือซื้อแล้ว เช็คเพื่อที่จะ ไปทำอะไร อย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า ต้องแจ้งให้แพง พวกนี้ให้แพงกว่า คนที่เขาซื้อของประจำเรา เข้าใจป่ะ นะ40-50% ก็ได้ ถามว่าเราอยากขายไหม มันเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนใช่ไหมถ้าอยากจะดื้อรั้นเอาราคาจะเอาให้ได้อะอยู่เนี้ยเอาราคาเอาให้ได้เอาก็บอก ใช่ไหมแต่เราก็ไม่บอกนะปกติเราขายอยู่ 1,500 ฮะเราก็บอกแม่ง 6,000 ไปเลย หรือบอก 3,000 อะไรอย่างเงี้ย บอก 3,000 บอกไปเลยเท่าตัวเผื่อไปเลย เผื่อไปนั่นไม่ต้องไปบอกราคาจริงเพื่อให้ปัด เราไม่ต้องบอกไม่บอกอยากรู้ก็บอกแม่งไป เข้าใจอ่ะ แต่ถ้ามาซื้อหน้าร้านได้ถูกกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม บางทีก็บอกไปเป็นแสนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยวาวตัว ห้าม ถูก กว่าซื้อ มาติดต่อหน้าร้าน ถ้ามาติดต่อหน้าร้านหรือมาซื้อยิ่งไม่ถามราคายิ่งต้องขายให้ถูก เข้าใจป่ะถ้าถามเยอะมึงก็เอาราคาไป สูงๆก่อนใช่ป่ะ ไม่ซื้อเรื่องของเขา ใช่ป่ะอยู่ไม่ต้องไป แล้วอยู่ไม่ต้องไปดูว่า อยู่จำไว้เลยนะร้านค้าเนี่ยมันอยู่อ่ะอยู่ก็ต้องหาที่ที่ถูกที่สุด เข้าใจป่ะในเรื่องของนั่นในเรื่องของอะไร เพื่อที่จะกำไรตัวเองเยอะที่สุดใช่ป่ะแต่ในเรื่องของ คุณภาพนะ เรื่องของการใช้งานเรื่องของสเปคข้างในมันก็แตกต่างกันไป นะ บางจุดบางที่ อย่างที่ว่าไม่เหมือนเนี่ยอย่างที่ลูกค้าเนี่ยเจ้านี้บอกสเปคเราไม่ผ่านไม่ผ่านยังไง ใช่ไหม ไม่ผ่านตรงไหนเหรอคะอยู่ตรงสวน เดี๋ยววันไหนไอ้คุยให้ดูไอ้ขอไลน์เข้ามาละเข้าใจอ่ะเดี๋ยวไม่ผ่านยังไงก็คือต้องชัดเจนนะ ไม่ผ่านเดี๋ยวคุยอะ user you ลืมนะ I เป็น engineer I คุยได้ตรงนี้คุยได้หมดทุกเรื่องถ้าเกี่ยวกับ basic engineer เพราะฉะนั้นดู ต้อง ไม่ต้องไปกลัวหรือว่าไป วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้าใจอ่ะเราคุยในหลักการความจริงก็ เพื่อได้ข้อมูลส่วนใหญ่มันไม่ใช่หรอกมันเกี่ยวอย่าง ที่ไอบอกแล้วก็พยายามทำ marketing นะ สิ่งแรกๆที่ไออยากให้ you ทำนี่ก็คือสองคน นะ ที่ต้องทำก็คือ ทำ marketing เนี่ย user ก็คือคนที่เขาซื้อไปแล้วเอาไปใช้เลยนึกออกว่าซื้อรถเอาไปขับเลย เหมือน you ขายรถ you เป็นโรงงานขายรถ you ต้องขายให้คนที่เขาเอาไปขับ ไม่ใช่ไปขายกับไอ้นี่ไอ้ที่เป็น ไอ้ที่ลงท้ายด้วย supply marketing engineering หรืออะไรพวกนี้ที่มันเป็นร้าน เข้าใจป่ะ technical อะไรอะไรพวกนี้ you จะดูชื่อ you จะรู้แล้ว ถ้าเป็นไอ้พวกนี้มันไม่น่าที่จะ พิศวาสหรือไปขายหรอก มันก็อาจจะมีบางที่ที่เขาซื้อจริงๆแต่มันก็ไม่ใช่ลูกค้า main ที่เราต้องการ main ที่เราต้องการคืออะไรโรงงานเราต้องการ รู้จักกับ user ที่แท้จริงก็คือ engineer ที่เขาอยู่ในโรงงานนะ ไม่ใช่พวกร้านค้า นะยืนนึกว่าขายร้านค้าขายได้เยอะขายไม่ได้มันซื้อหน่อยเดียว แม่งเช็คร่อนทั่วประเทศเข้าใจอ่ะ ศักยภาพเราคือนำเข้ามาปุ๊บเราต้องทำให้มัน ขายเข้าไปขายด้วยตรงได้อยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่อันเนี้ยที่อยู่พลาดมันจะมีพลาดเพราะหนึ่ง อย่างที่ไอบอกนะ ใต้โต๊ะ อยู่จะพลาดหรืออยู่จะขายไม่ได้มีแค่อย่างเดียวแค่นั้นคือมันรับใต้โต๊ะ แล้วมัน ไม่ชัดเจนกับเราก็คือเหมือนแบบว่า ไม่ใช่จัดซื้อก็ช่าง เข้าใจอ่ะ บ่ายเบี่ยงหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าเอากันจริงๆถ้าเขามีเจตจำนงที่จะซื้อจริงๆก็คุยกับเรานะเราเคลียร์ปัญหาให้เขาได้ทุกเรื่องนะไม่ว่าเป็นเรื่องการใช้งาน แอปพลิเคชัน อยู่ได้ใช้แบบถูกใจและถูกต้องเลย ถ้าอยู่คุยกับ engineer ก็หมายถึง I อยู่มีปัญหาอะไรอยู่พี่มีปัญหาอะไรคะลูกค้ามีปัญหาอะไรคะปัญหาเรื่องการใช้งานตอนนี้ คุยแม่งเยอะๆลูกค้าใช้งานอายุการใช้งานมันสั้นไปหรือว่ายังไงคะวาล์วที่ลูกค้าเปลี่ยนนี่เป็นวาล์วเสียหรือว่าเป็นวาล์วซื้อใหม่เอาไปติดตั้งใน เมนใหม่ นะ ลูกค้าคะลูกค้าคุยกับทาง วิศวกร engineer ไหมคะเดี๋ยวให้เขาให้คำปรึกษามาปุ๊บอยู่ไขว้มันนี่อะไรปุ๊บเดี๋ยว I เหมือนส่งบอลน่ะเหมือนเล่นบอลกันส่งอยู่ต้องส่งให้ I ให้ I เป็นคนยิง เข้าใจอ่ะ อยู่เป็นแบ็กซ้ายอยู่ก็ต้องเลี้ยงลูกออกมาแล้วอยู่ต้องส่งให้ I ให้ได้ ให้เป็นคนยิงให้ได้ เหมือนกันใช่ไหมถ้าอยู่ส่งมาอย่างเงี้ยเหมือน ที่เราไปนั่นน่ะแต่ถ้า ที่เราไปจงสถิตอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่นั้นมันก็ยังไม่เด็ดขาดก็คือว่า มันยังไม่สร้าง relation เราอาจจะประทับใจแล้ว แต่อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีผลประโยชน์เนี่ย เข้าใจอ่ะ มันก็จะ ไอ้นั่นไปเรื่อย แต่นี้เราไม่มีให้เขาเราจะทำไง ก็มีเยอะเด็ เข้าใจอ่ะ ไอ้นั่นเราไม่ได้ให้ มันก็เลยปึ๊บไปเรื่อยฮะ บ่อยอย่างวันนั้นเฮียไม่ได้ขอไลน์ไม่ได้เพิ่มเพื่อนไม่ได้อะไรมั่ง
วันที่เราเสนอ
สั้นไปวันนั้นเพิ่มเพื่อนมั้งวะไม่ได้เพิ่มเนี่ย
ไม่ เพราะชื่อยังไม่รู้จักเลย
ก็เพราะเราไม่ถามจริงๆแล้วมันคุยกับเราขนาดนั้น
ไม่ มันส่งตัวแทนอีกคนมาคุย
เริ่มได้แล้วเราต้องเลิกเพราะนิสัยคนไทยเนี่ยอยู่จำไว้เลยหนึ่งอย่าง อยู่ขายของขายแม่งไปขายไปทุกวันทุกวันแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย มันไม่ได้อะไรเลย โถมึงไม่มีนมสักแก้ว ใช่ป่ะโออิชิสักขวดยังไม่มี แต่ว่าถ้าอยู่คิดว่าที่อื่นเนี่ยไม่ต้องอะไรมากก็ติดเนี้ยอย่างที่ไอสั่งบุหรี่ไฟฟ้ามาเนี่ยเพื่อที่ว่า อันนี้ไม่ใช่เป็นสินค้าใหญ่แต่เขาเรียกว่าสินน้ำใจ นิสัยคนไทยจำไว้เลยนะ ถ้ามีสินน้ำใจนี่นะ แม่งก็จะดู กับคนไม่มีน้ำใจ มันมองตรงนี้เป็นน้ำใจมันไม่มองเป็นน้ำใจเมื่อเขามองตรงนี้เป็นน้ำใจเราก็ต้องทำน้ำใจ ใช่ป่ะ ตอนนี้พี่กำลังสั่งของเข้ามาอาจจะเป็นของผู้หญิงอาจจะเป็นกิ๊บอะไรเล็กๆน้อยๆนะ ไดอารี่ นะ ไอ้ปฏิทินแม่งเชยไม่ใช่ของใช้ส่วนตัววาง ใช่ป่ะอาจจะเป็นไดอารี่อะไรที่ผู้หญิงนะ gift shop ใช้อ่ะเดี๋ยวจะสั่งมาเลยสั่งมาจากต่างประเทศเลยเอาตอนนี้เน้นผู้หญิงวันนี้ผู้ชายได้แล้วพอได้ผู้หญิงเสร็จแล้วปุ๊บเราเข้าไป ออกไปเสร็จปุ๊บเราเข้าพบ อะไรเล็กๆน้อยๆแจกแม่งไปเถอะ ใช่ป่ะ แจกไปก็ หนึ่งเนี่ย ในความคิดว่า มันก็ดีกว่าไม่มีอะไร ให้เลย
ให้เขาจำเราก่อน
อาจจะทำไดอารี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยไดอารี่เป็นไดอารี่ ให้เขา รับสวัสดีในการเข้าไปพบคุยกับลูกค้า พี่ว่าอันนี้มันก็ ทำให้คนจำด้วยในไดอารี่ที่เราให้มันก็เป็นโน้ตคนทำงานแม่งพกมันต้องใช้อยู่แล้วอย่างที่บอกมันต้องมีไอ้ตัวเนี้ยมัน เวลานั่นมันจะโน้ตอะไรมันต้องใช้นะ ข้างในเปิดมาเจอกระเป๋าเจออะไรที่มันใส่ได้อะไรเงี้ย ช่องนามบัตรอาจจะเป็นกระเป๋า หรืออะไร หรือเป็นกระเป๋าอะไรก็ได้สักอย่างเดี๋ยวต้องรีบดู ตัวนี้ก็สั่งเข้ามาเป็นเขาเรียกว่า ส่งเสริมการขายเวลาไปคุยกับคนเนี่ย เน้นไปอย่างเดียวมันก็ไม่ดีหรอกเน้นเข้าไป เราเน้น เข้าตลาดเลยนะน็อกดอก็คือหน้าประตูโรงงานเลยเดี๋ยวอยู่ต้องเริ่มละลูกค้าที่หายไป นะ ต้องเอาจริงๆแล้วก็ อยู่ส่งเนี่ยอยู่ดีมากเลยส่งเสียงคลิปส่งอะไรมาให้ไอ รู้ว่า ไอมองเห็นเข้าใจอ่ะ ทำได้ทำรู้ไหม คลิปเสียง นะ พยายามส่งให้เหมือนเขาอะส่งคลิปส่งอะไรส่งรายงานมา แล้วก็ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันยังไงเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามา นั่นแล้วเอาจริงกับมันลองดูสักตั้งว่ามันจะผ่านไปไหม เพราะตอนนี้ลูกค้าเราน่าจะโดนเจาะแล้วล่ะ โดนเจาะลูกค้าประจำนะโดนเจาะเพราะว่า marketing เรา low ตอนนี้พี่ต้องการ marketing ที่มัน up ขึ้นมาต้องการคนที่มีศักยภาพในการ ขาย นำเข้าเก่ง มี service เข้าใจป่ะ มีสต็อก สี่อย่าง ทุกอย่างครบหมด อยู่ที่อยู่อะอันนั้นเขาทำบัญชีสองคนไอ้ต้องการ เขาเรียกอะไรวะ center อยู่เล่นอยู่ไม่ใช่แบ็คจะอยู่เป็น center ปีกซ้ายปีกขวาใช่ไหม
ศูนย์กลาง
บ้าบอ
ศูนย์กลาง
ลขึ้นสมองเพราะเมื่อคืนแดกมาแสนกว่า ฮะ คือ I ต้องการปีกซ้ายปีกขวาเนี่ยอยู่เหมือนหน้าที่ตรงนี้ อันนั้นเขาสองคนเขาเหมือนแบ็คซ้ายแบ็คขวา ไอ้นี่คือ center ส่งกลาง I คือ ศูนย์หน้าตัวเป้า ที่จะไปเจาะประตู I ต้องการให้ you control ถ้า you control ไม่ดี ทุกอย่างเราพร้อมแล้ว you กำลังอยู่ในทีมที่ว่า full big full big ก็คือ ครบทุกอย่าง นะ I กล้าพูดดูตรงๆเลย SMD Engineering เนี่ยครบทุกอย่างแล้ว นะ ไหน you เราบอกได้มีอะไรมันที่ I เป็นรอง marketing บ้าง นะ ยกเว้นการตลาด นึกออกอ่ะ you เห็นสต็อกอ่ะ you เคยไปตรงนู้นยัง ไม่มีอะไรที่เป็นรองเขาละ มีอย่างเดียวก็คือ ตรงนี้นะต้อง development แล้วก็ต้องทำจริงๆเหมือนอยู่ที่ว่า I จัดการได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะ อยู่ทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองเหมือนการเล่นบอลปุ๊บ ฮะ นะแล้ว I ต้องการนักฟุตบอลที่ บุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เหมือน I เป็นผู้จัดการทีมอ่ะไม่ใช่ศูนย์หน้าดาวยิงหรอก I เป็นผู้จัดการทีม นี่อ่ะพูดง่ายๆพวก you เป็นนักกีฬา นะ อันที่ว่าจะเอาชนะคู่แข่งเขาได้ยังไง I ก็ต้องจัดการ ให้มันได้เข้าใจไหม พัฒนาคือนั่นแล้วก็ สิ่งที่ประชุมก็คือจำไว้แล้วก็ คลิปเสร็จฟังวิดีโออีกทีแล้วก็ปฏิบัติแล้วก็ทำตาม นะ ก็เอาง่ายๆเอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะบอกยูให้ คือทุกวันนี้เนี่ยนะ I ไม่ได้ทำอย่างเดียว I ต้องสั่งของต่างประเทศด้วย เข้าใจป่ะ นี่ก็ไม่ได้สั่งอันนี้กำลังตั้งท่าจะสั่ง piston valve ก็ไม่ได้สั่งอ่ะ I ต้องจัดของต้องดูสต็อกด้วยดูอะไรด้วย แล้วก็ขายด้วยคุยกับลูกค้าด้วย ซึ่งมันหลายอย่าง เพราะนั้น I จะไม่มีเวลามาดู you ทำงาน I จะดู you ไว้อีกทีตอนวันหยุด I ก็กอวีโอดู แล้วก็ดูว่า you ทำงานยังไงดู feedback กลับมาเพราะนั้นการรายงานเนี่ย you อยากให้รู้ว่า You อยากให้ I รู้ว่า you ทำงาน you ต้อง record you ต้องรายงานเข้าใจไหม รายงานแล้วก็มีผลงานขึ้นมาซึ่ง you จะต้องผ่านงาน นะ you อาจจะไม่ผ่านก็ได้ you ไม่ทำงานแม่ง I ไม่รู้ว่าทำอะไรค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน you ไม่รู้เลยว่าผลงาน you มีอะไรบ้างแล้ว you ทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง นะ you ทำอย่างอื่นหรือเปล่าหรือว่าไง you ก็ต้องรายงานตรงนี้ ออกมาให้มันเป็น นั่น you ทำผิดทำพลาดเราก็แก้ไข เข้าใจอ่ะเราว่านั่นค่อยๆดีแล้วแต่ you ยังไม่เก่งไง ที่ you บอกว่า พอสรุปไปแล้วอะไรไปแล้วเงี้ย ฮะ อันนี้เราก็รู้ละ ว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่นี่เป็นลักษณะอย่างนี้อย่างนี้ เราต้องพยายามอ่านเกมเขาเขาขอไปเพื่ออะไร นะเอาขอไปซื้อหรือขอไปอะไร ขอไปเช็คหรือขอไปอะไรมองแป๊บเดียวก็ต้องรู้ละ อย่างเมื่อกี้ ที่โยนมานะ ขอเพื่อไปเช็คราคา เผลอๆไม่ใช่บริษัทนี้อะไรที่ติดต่อมา ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วเอานามบัตรคนอื่นลูกค้าพวกนั้นนะเข้ามาในไลน์เพื่อที่จะมาสอบราคาเรา มันมีตั้งเยอะมันมีเคยมีเรื่องอะไรมาแล้วก็ อยากจะดูมันอาจจะไม่ได้งานตัวนี้กับลูกค้าของเราก็ได้เราเคยขาย transmitter ที่ไหนบ้างอ่ะ เคยขายนะ transmitter อ่ะที่นี่ มันรู้แล้ว ใช่ไหม พอเราปุ๊บเราเก็บไว้ อ่ะ ไม่ใช่ราคา มีแพง แพงเข้าไปไม่ได้อ่ะ ซื้อ หรือไม่ซื้ออันนั้นเราไม่ได้หวังให้ซื้ออยู่แล้วนะ เราเน้นที่ ไอบอก คนใช้ เข้าใจอ่ะคนใช้ user กว่า you จะเป็นคนใช้ได้ที่มาของคนใช้ you ก็ต้องดูอย่างที่ไอบอกอ่ะ ถ้า you เจอคำว่า supply นะ ไออะไร กดแม่งอยากให้ Google ดูก็ได้ เดี๋ยวมันนึกบอกเองอะว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเข้าใจอะ ถ้าเป็นโรงงานขึ้นมาเนี่ยปุ๊บขึ้นมา เต็มที่เลย ฮะ เต็มที่เลยฮะแต่ถ้าไม่ใช่ ก็ต้องดูอีกว่ามึงเคยซื้อป่ะไม่เคยซื้อก็อย่าไปยุ่งกับมัน ใช่ป่ะหนึ่งเราต้องคิดแล้วว่า ต้องมองอย่างเงี้ย นะมองอคติด้วย ถ้าอยู่ไปมองขายตัวนี้ถ้าอยู่ไปมองคนในแง่ ดีตลอดนะบวกตลอดอยู่ตาย อยู่ตายเจ๊ง อยู่นั่นอยู่ไม่ได้หรอกวงการนี้แม่ง ไอต้องดูทั้งลูกน้องต่างประเทศด้วยนะต้องคุมด้วยนะแล้วก็ต้องมาคุมไอ แล้วต้องมาดูลูกค้าอีกนะ คุมพวกอยู่ทำงานด้วยเดี๋ยวไปฟังด้วยเข้าใจอะนะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนนะ พูดอะไรออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่ใช้เวลาแล้วยูรู้ว่าสั่งของเราไม่ได้สั่งแป๊บเดียว อยู่จะจบไปนะ ต้องมีเวลาต้องใช้ต้องนั่น เข้าใจไหม อย่างไอเนี่ยทำเนี่ยไอไม่รู้หรอกร้อยพ่อพันแม่ ใช่ไหม จริงๆไอทำได้หมดแหละสิ่งที่พูดมาเนี่ย นะ ยกเว้นอาจจะเป็น marketing อันนั้นซึ่งไอไม่มีความรู้เรื่องเรียนแต่เดี๋ยวถ้าไอศึกษาไอก็สามารถทำได้ แต่ตอนนี้ไอยังไม่ได้ศึกษาเข้าใจอ่ะ ตอนนี้อยู่เป็นอยู่ก็ทำให้นั่น ทำให้ไอไปก่อน เข้าใจอ่ะ ตอนนี้ต้องสั่งของต่างประเทศเองเพราะว่าไม่ได้ ไอ้นี่คือให้ลูกน้องสั่ง เนี่ยอย่างเงี้ยจ้างถ้าจ้างมันไม่ดี ก็ มันก็ต้องขยับเองแต่ก่อนแค่สั่งให้ทำเหมือนกันถ้าวันหนึ่ง สั่งให้อยู่ทำไม่ได้อยู่ทำไม่ได้อยู่ทำไม่ได้ไอก็ต้องนั่นค่อยๆวางเข้าใจอะว่ามาทำเองไม่นั่น อาจจะไม่จ้าง เข้าใจอะ เลิกจ้างมัน นั่น อาจประหยัดเงินไปได้นี่ แค่ทีเดียวสองที่อะ ทำงานวันเดียวอะคิดดูอะ อายุคิดดู10 วันนายทำได้เท่าไหร่ เข้าใจอะนี่ประหยัดแค่ซื้ออย่างเดียว อยู่ก็เห็นเนี่ย ความแตกต่าง ที่มันนั่น ก็ เอาเบื้องต้นเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันทำงานให้มัน ชัดเจน อย่าลืมไปฟังเพราะนะเวลางานอย่าไปทำอย่างอื่นทำอย่างอื่นปุ๊บไล่ออกทันที ทุกคน นะให้ออกเลยเห็นปุ๊บให้ออกเลยไม่เอาเลยเจอหน้าปุ๊บไม่ นี่ห้ามเอางานมาเชื่อมมากึงมาอะไร หรือว่า ทุกตำแหน่งเราด้วยอะไรด้วย เอาเท่านี้ก่อน